ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ของปราสาทพนมรุ้ง เป็นโบราณวัตถุที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของไทย ที่เชื่อว่าถูกโจรกรรมไปเมื่อราวปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ในช่วงสงครามเวียดนาม และถูกนำไปจัดแสดงอยู่ที่สถาบันศิลปะชิคาโก ในรัฐอิลลินอยส์ของสหรัฐ แต่ในที่สุดชาวไทยนำโดยรัฐบาลและหม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล ก็ได้นำทับหลังชิ้นนี้กลับคืนมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด กรมศิลปากรพบชิ้นส่วนบางชิ้นของทับหลัง ที่ร้านขายของเก่า ย่านราชประสงค์ จึงได้ยึดคืนมา ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ศาสตราจารย์ หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล ขณะดำรงตำแหน่งคณบดีคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร และ ดอกเตอร์ไฮแรม วูดเวิร์ธ จูเนียร์ อดีตอาสาสมัครสันติภาพที่เคยสอนในมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้พบทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ชิ้นนี้ที่สถาบันศิลปะนครชิคาโก สหรัฐ และทรงมีหนังสือแจ้งอธิบดีกรมศิลปากรเป็นทางการว่าควรจะขอกลับคืนจนกระทั่งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ขณะที่บูรณะปราสาทหินพนมรุ้งใกล้จะเสร็จเรียบร้อย มีการรื้อฟื้นเรื่องของการขอคืนทับหลังนารายณ์ขึ้นมาใหม่ ซึ่งครั้งนี้รณรงค์กันอย่างกว้างขวางทั้งในกรุงเทพมหานคร ต่างจังหวัด ชาวไทยที่อาศัยอยู่ในนครชิคาโก รวมทั้งชาวอเมริกันและชาติอื่นๆ ได้ให้การสนับสนุน